ยำหมี่ด้วยกันจ้ะ อะไรเอ่ย เดี๋ยวก็เพิ่ม เดี๋ยวก็ลด น้ำหนักไงคะ ลดได้ก็เพิ่มได้ เพิ่มได้ก็ลดได้ <laughs> มาถึงเวลาหิวเวลากินเนาะ กินในปริมาณที่พอดี วันนี้โอเคมากค่ะ คุณแม่ทำยำหมี่ แซ่บแซ่บ ทานเผื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ วันนี้นั่งอยู่ในมุมสบาย แปนเอิดเติด แจ้งจงโปง บ่มีหลังคา อยู่นอกซาน แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี กินเท่านี้ละ บ่กินหลายดอก แค่อิ่มพอดี คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณค่ะ แซ่บแซ่บ